สวัสดีครับ ผมแนทครับ วันนี้อยู่กับกีตาร์ Saito รุ่น S622CS นะครับ หน้าตาสวยงาม CS Classic นี่แหละ โอเค อ่ะ ให้ดูหน้าตากันก่อน แวบ รูปลักษณ์ของ Saito ตัวนี้นะครับ ก็หน้าตาจะเหมือน Strat โดยปกตินี่แหละ แต่ว่า ผิวของเขาเนี่ยเคลือบซาตินแบบเคลือบด้านแบบ สัมผัสค่อนข้างดีมากเลย แล้วก็ เรื่องของดีไซน์หัวที่เป็นของเขาเอง แต่ว่านี่มันจะมี ไม้ Indian Rosewood ตรงนี้ที่เป็นไม้ fingerboard ทำเป็นดีไซน์สวยๆแบบ ยื่นออกมาตรงนี้ อันนี้แบบคือแบบเป็นจุดขายของ Saito เขาเลยนะครับ แล้วก็ สัมผัสแล้วก็ finish ทุกอย่างเนียบมากตามสไตล์ของคนญี่ปุ่นเลย เดี๋ยวผมจะมาบอกสเปคทีละจุดกันเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกับที่ body ก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ body จะเป็น Alder 2ชิ้นปะนะครับ ย้ำนะว่า 2 ชิ้น มาดูที่หย่องกันนะครับ หย่องก็จะเป็นของ Gotoh นะครับ 510T SF1 นะครับสำหรับหย่อง Gotoh อันเนี้ยจะเป็น saddle จะเป็นเหล็กพับนะครับ แบบคลาสสิกเลย แล้วก็หย่องเนี่ยจะเป็นสไตล์ modern 2 เสา ส่วนเรื่องของปิกอัพเนี่ยก็จะเป็น single hum นะครับ เป็น Seitone hand wind ทั้ง 3 ตัวเลย ก็คือเป็นปิกอัพที่พันด้วยมือของทาง Saito นั่นแหละ แล้วก็ selector มี 5 ทาง ก็จะเป็น1 volume 2 โทนตามแบบฉบับ Strat เลย แล้วก็ สามารถตัด single coil ตัว humbucker ได้โดยกดเป็นแบบกดนะครับ อันนี้เป็นแบบ push เวลาเราไม่ใช้เราก็ปิด แจ็คก็เสียบตรงนี้ ด้านหน้าตามปกติ Strat เลย ครับ มาดูสเปคของคอกัน คอด้านหลังนี่จะเป็น hard maple นะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็น Indian Rosewood Radius จะเป็น compound radius นะครับ จาก 10 มาหา 12 ใครที่ชอบทั้งตีคอร์ดทั้งปั่นนี่คือแบบโซโล่เยอะๆนี่ตัวนี้ตอบโจทย์ครอบคลุม แล้วก็ dot ทางด้านบนนี่จะเป็น dot แบบเรืองแสงนะครับ ตรงนี้โอเค ลูกบิดนี่ก็จะเป็นลูกบิดล็อกสายของทาง Gotoh ตรงนี้ก็ลืมไม่ได้เลย การใส่คอของ Saito เนี่ยเขาจะเป็นเอกลักษณ์เป็น unique ของเขาเลยว่า จะมีการ recess เป็นหลุมลงไปอ่ะ แล้วก็ใส่เพจแล้วก็ยึดด้วยน็อตที่เป็นหกเหลี่ยม ถือว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็แน่นหนามากณตรงนี้เราดูสเปคกันเสร็จแล้ว เราไปฟังเสียงกัน ครับหลังจากที่ผมได้ลองเสียง Saito ตัวนี้ไปแล้วนะผมรู้สึกว่าผมประทับใจเรื่องของปิกอัพตัว humbucker ที่ตัดคอยเนี่ยมันให้ความรู้สึกคล้ายกับ single coil จริงๆ และยิ่งเอามาผสมกับ single coil ด้วยกันอ่ะ คือมันแบบ มีความแบบกุ้งกิ้งแบบคนที่ชอบเล่น single coil แล้วแบบชอบแก๊กผสมเนี่ยน่าจะรู้คือตัว Saito ตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีมากครับอันนี้ก็เป็นความประทับใจเรื่องเสียงแล้วก็เรื่องของเสียงแตกเนี่ยมันก็จะมีความแน่นนะครับ ในเรื่องของความแน่นของ Saito เนี่ยมันจะมีความโป่งด้วยแล้วก็มีเสียงมวลลึกๆด้วยก็คือเป็นกีตาร์ที่ค่อนข้างจะเป็นแบบ เขาเรียกว่า modern vintage เลย แล้วก็สัมผัสของการเล่นนี่ค่อนข้างจะเล่นง่ายเหมาะกับคนที่มือเล็กมือใหญ่ได้หมดก็คือใครที่เป็นคนเป็นแฟนของประเทศญี่ปุ่นก็จะรู้ว่าญี่ปุ่นนี่เขาเด่นเรื่องงานไม้เรื่องช่างไม้เลยอันนี้ก็คือ Saito นี่คือแบบ สืบสานตำนานเรื่องงานไม้ของญี่ปุ่นมาแบบเต็มๆเลยโอเค จบกันไปแล้วกับสรรพคุณทุกอย่างแล้วก็สเปคของกีตาร์ Saito ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบ Saito ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้รุ่นอื่นหรือว่าสินค้าแบรนด์อื่นๆของร้านเราก็ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเตรียมตัวกันไว้เลยเพราะว่าร้านเรามีสินค้าแล้วก็มีกีตาร์อีกหลากหลายรุ่นมาให้ชมกันนะครับสำหรับผมและ Saito 622 CS ตัวนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ